ขณะนี้ฝนตกนะฮะเป็นช่วงเย็นของวันที่สามสิบ ช่วงเย็นวันที่สามสิบ อ่า พฤษภาเป็นวันที่ เจ็ดคณะประกาศ นะประกาศ ตั้งเป็นรัฐบาล นะฮะ เมื่อฟังจบแล้วผมก็มาทำคลิปนี้นะมาทำคลิปนี้นะ มาประกาศแจ้งให้ทราบว่าที่นี่ เป็น การเมืองระดับโลก นะที่นี่เป็นการเมือง ระดับระดับโลก ทำการเมือง ระดับโลกโดย ชาวบ้านโดยประชาชนนี่แหละประชาชนที่มีอำนาจสามดุล จะทำการเมืองระดับโลก นะ เพราะฉะนั้น ก็จึงมาประกาศให้ทราบว่า เมื่อประชาชนทำการเมืองระดับโลกแล้ว รัฐบาลใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็ขอให้รับทราบรับรู้ไว้ว่าที่นี่ไม่ได้มากลั่นแกล้งท่านนะครับไม่ได้มาอิจฉาไม่ได้มาต่อต้าน นะแต่มันเป็นจังหวะ จังหวะที่รัฐบาลใหม่มันเกิดผิดจังหวะผิดจังหวะ เพราะจังหวะของประเทศนั้นน่ะ มันเป็นลิขิตของประเทศที่จะต้อง เป็นไปตามลิขิตซึ่งหนึ่งหนึ่งถึงเก้ารัชกาลก็ตกมาตลอด นะมันตกมาตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาไม่มีต่อไปก็ไม่มีจริงๆนะแล้วก็มีการสร้าง ราชธานีใหม่ขึ้นมาก็เป็นพระเจ้าตากสร้างขึ้นมาพอสร้างขึ้นมาก็จะมีกษัตริย์ไปอีกสิบรัชกาล แล้วก็มีเช่นนั้นจริงๆและหนึ่งถึงเก้ารัชกาลก็ตกมาตลอดพอถึงรัชกาลที่สิบทำไมจะไม่ตกล่ะก็ต้องตกสิครับเพราะงานผมเป็นงานทำตามลิขิตของประเทศ เป็นงานคนละระดับกัน นะเป็นงานทำตามลิขิตของประเทศส่วนรัฐบาลใหม่นั้นทำตามอะไรทำตามรัฐธรรมนูญทำตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบแต่ของผมเนี่ยทำตามลิขิตของประเทศเห็นความต่างไหมครับ เห็นความต่างไหมครับประชาชน เพราะฉะนั้นงานผมเป็นงาน คนละ ร่องคนละแท็กคนละประเภทคนละระดับคนละเลเวลคนละมิติ คนละยุคคนละสมัย คนละมาตรฐานกับที่รัฐบาลใหม่ ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อสักครู่นี้เองได้ประกาศไป นะครับก็ขอแจ้งไปยังรัฐบาลใหม่ได้ทราบว่า ประชาชนมีทางเดินของประชาชนเอง ประชาชนมีทางเดินของประชาชนเอง และประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสามดุลน่ะเป็นอำนาจสูงสุดเป็นอำนาจที่มากกว่าคณะรัฐบาล ประชาชนมีอำนาจสามดุลนะครับตัวคณะรัฐบาลมีแค่สองดุลนะครับตอนนี้ท่านได้หนึ่งดุล จากประชาชนไปในวันเลือกตั้งท่านได้หนึ่งดุล ทั้งสสทั้งปาร์ตี้ลิสต์ได้แค่หนึ่งดุลนะ แล้วมาคุยกันตกลงกัน ถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ ได้รับการรับรองจากกกตก็จะกลายเป็นมีสองดุลเข้าใจไหมมีสองดุลแต่ประชาชนนะอยู่เฉยอยู่เฉยมีบัตรประชาชนก็มีสามดุลแล้วประชาชนเข้าใจไหม ทั้งประชาชนเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าท่านอยู่เฉยอยู่ที่บ้านเนี่ยโดยปกติท่านมีอยู่แล้วสามดุล แต่เขาไม่ให้ท่านไปใช้ไม่มีช่องทางให้ใช้ไม่บอกให้ใช้ด้วยใช้ไง มันผิดกับผม ผมเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ ว่าจะใช้อำนาจธิปไตยนี้เป็นอย่างไรนะจึงมาทำคลิปบอกประชาชนให้รู้ให้ใช้อำนาจธิปไตยเป็นและเป็นสิทธิปกติของประชาชนที่เขาจะใช้อำนาจสามดุลเขามีเขาไม่ได้ใช้มาตั้งเก้าสิบปี ตั้งเก้าสิบปีตั้งแต่รอเจ็ดให้มายังไม่ได้ใช้เลยประชาชนเพราะไม่มีโสดาบันมาบอกไง เพราะไม่มีโสดาบันที่บรรลุ บรรลุอำนาจธิปไตยเป็นอ่ะ บัดนี้มีแล้ว แล้วก็มีมาตรงตามยุครอสิบซึ่งจะต้องติดตั้งของใหม่หมดเลย เพราะนั้นประเทศไทยจะเกิดใหม่หมดใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ใหม่แบบนี้มันคือเป็นของใหม่ในยุครอสิบจะต้องเกิดขึ้น แล้วมันจะต้องถึงเวลาเกิดแล้ว นะเพราะ ตลอดเวลานั้นน่ะ มีรัฐบาลตู่อยู่มีคอสชอยู่ก็ให้มันจบสิ้นกันซะหมดสิ้นไปแล้วเขาจัดเลือกตั้งแล้วพอเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยแหละตรงนี้แหละ ทีนี้ก็จะเกิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นก่อนจะเกิดมันก็จะมีช่วงหนึ่งเป็นช่วงของวันวิสาขบูชาแล้วก็วันอาสาฬบูชา ในช่วงสองเดือนนี้แหละเป็นช่วงที่ผมมาประกาศยุค ยุคประเทศไทยถูกปลอมปลอมมาเก้าสิบปีเพื่อขับไล่ไอ้สี่ปลอมออกไปหนึ่งปลอมที่หนึ่งได้แก่ ระบอบประชาธิปไตยปลอมที่ใช้มาถึงเก้าสิบปีนะอันนี้ขับขับไล่ออกไปของปลอมเนี่ยนะสองเพราะว่าเรามีประชาธิปไตยปลอมนี่แหละ มันเลยทำให้การเมืองของประเทศไทยเป็นการเมืองแบบปลอมๆนะที่ประชาชนพึ่งหวังไม่ได้เป็นการเมืองปลอมๆมันเล่นมันเล่นการเมืองกัน มันไม่ได้ทำการเมืองที่แท้จริงมันเล่นการเมืองกันไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนนะส่วนอันที่สามของปลอมที่สามก็คือมันทำให้ประชาชนแตกแยกกันเพราะประชาชนไปยึดข้างยึดฝ่ายเพราะมันเล่นไงเพราะมันเล่นการเมืองปลอมๆทำให้ประชาชนแตกแยกเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นสีนั่นสีนี้ถล่มด่าว่ากันทุกวี่ทุกวันเนี่ยแบ่งกันจนทั้งแบ่งเป็น generation ละซึ่งเป็นเรื่องที่ผิด นะ เป็นเรื่องที่ผิดดังนั้น ของปลอมอันที่สามก็ต้องหายไปต่อไปของปลอมที่สี่เนื่องจากมีของปลอมสามอย่าง มันเลยทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศไทยปลอมมาถึงเก้าสิบปีนั่นเองนะเพราะนั้น สี่ปลอมก็จะต้องหายไป นะครับสี่ปลอมหายไปยังไม่พอนะครับต้องกำจัดสี่จันไรอีกเพราะไอ้สี่ปลอมมันทำให้เกิดสี่จันไรไง ไอ้สี่จันไรกันใจที่หนึ่งก็คือโครงสร้างรัฐก็คือตัวรัฐธรรมนูญนะอ่าจันไรที่สองก็คืออ่า วัฒนธรรมการเมืองนะการเล่นการเมืองมันนั่นแหละนะ อ่า ไอ้จันไรที่สามก็คือกลไกแห่งรัฐ อันกฎอะไรที่หนึ่งคือโครงสร้างแห่งรัฐนะคือรัฐธรรมนูญโครงสร้างแห่งรัฐตัวผลิตโครงสร้างรัฐคือตัวรัฐธรรมนูญ นะส่วนใน จรัยที่สองก็คือตัว พรรคการเมืองตัวพรรคการเมืองหรือนักการเมืองนี่แหละไอ้ตัวจรัยที่สองนะ ไอ้ตัวจรัยที่สามก็คือตัวกลไกรัฐกลไกรัฐก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กินเงินเดือนตั้งแต่กองทัพไทย ข้าราชการองค์กรอิสระอันเนี้ย คนดีก็ก็แล้วไปส่วนมากคนไม่ดีนั่นแหละมันออกฤทธิ์ออกเดช เพราะนั้นก็จะต้อง กำจัดสิ่งจัญไรนี้ออกไปไม่มีมันทำงานไม่ได้คำว่ากำจัดคือไม่มีเส้นทางไม่มีช่องทางให้มันทำงานได้อะเหมือนไม่มีไฟฟ้าไปเลี้ยงมันก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน ส่วนจัญไรอันที่สี่อันสุดท้ายก็คือพวก อุปถัมภ์อุบาทอุปถัมภ์อุบาทก็เริ่มตั้งแต่นายทุนนายทุนที่มีเงินนั่นแหละมา support ทุกพรรคการเมืองรองลงมาก็เป็นพวกมีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายกับพวกพรรคการเมืองนั่นแหละใหญ่โตทั้งหลายรองไปอีกก็เป็นพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างๆและในวงการต่างๆรองไปอีกก็เป็นพวกเทาๆพวกเทาเนี่ยแหละมันมาฟอกตัวเองฟอกเงินฟอกตัวเองนะแล้วมันก็ต้องมาอาศัยอะไร อาศัยผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างๆในวงการต่างๆไอ้ผู้มีอิทธิพลอาศัยอะไรผู้มีอิทธิพลก็มาอาศัย ผู้มีตำแหน่งใหญ่โตผู้มีตำแหน่งใหญ่โตอาศัยอะไรผู้มีตำแหน่งใหญ่โตก็มาอาศัย ตัวนายทุนนายทุนอาศัยอะไร นายทุนก็ต้องอาศัย ข้าราชการกลไกรัฐนั่นเองกลไกรัฐอาศัยอะไรก็ต้องอาศัยพรรคการเมืองนั่นเอง พรรคการเมืองอาศัยอะไรอาศัยรัฐธรรมนูญหาช่องโหว่ช่องว่างนะ มันเป็นแบบนี้นี่คือสี่จันไร เพราะฉะนั้น เมื่อขับไล่สี่ปลอมออกสี่จันไรก็จะหายไปโดยอัตโนมัติเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้แปด แปดอย่างของแสลงประเทศไทยเนี่ย ซึ่งแบ่งได้เป็นสองอย่างก็คือสี่ปลอมกับสี่จันไรไอ้แปดอย่างเนี่ยจะหายไป หายไปง่ายๆง่ายๆเลยเพียงแค่ประชาชนเนี่ย เกิดสำนึกสำนึกที่จะเป็นคนไทยตัวจริงแค่นี้เองอ่ะ และยอมรับว่าทุกวันเราเป็นคนไทยตัวปลอม เราเป็นคนไทยตัวปลอมเพราะยังแบ่งข้างแบ่งฝ่าย แล้วก็ยังที่จะคิดเป็นเลือกตั้ง และยังคิดจะไปแห่แหนคนรวยคนสวยคนหล่อคนเก่งคนพูดภาษาอังกฤษเก่ง ยังติดภาพมายาอย่างเงี้ย นี่คือคนไทยตัวปลอม คนไทยตัวจริงคุณจะต้องติดหลักวิชาครับติดหลักวิชาที่ถูก คุณอย่าไปติดไอ้พวกคนรวยคนสวยคนเก่งคนหล่อเรียนเมืองนอกเมืองนอก คุณอย่าไปติดพวกนี้ นะไอ้พวกนี้พาประเทศติดกับดักอยู่เนี่ยเพราะนั้นท่าน จะต้องติดหลักวิชาเอาหลักวิชามาก่อนทำให้ถูกหลักวิชาก่อน เสร็จแล้วนะ จึงจะไปให้พวกคนสวยคนหล่อคนเก่งอะไรมาทำตามหลักวิชา เมื่อคุณมีเส้นทางที่สง่างามสวยงามเส้นทางที่ดีให้เขาเดินเขาก็จะเดินไปอย่างสง่างามสวยงาม แต่นี่เส้นทางคุณยังไม่ดีเลยคุณไม่เคารพหลักวิชาคุณสร้างเส้นทางอัปลักษณ์อ่ะ เดินไอ้คนสวยคนเก่งคนหล่อมาก็เฮ้ย เฮ้ยฉันเฮ้ยมาทางนี้ดีกว่าเว้ยเพราะมันฉลาดไงมันฉลาดเพราะว่ามันเห็นช่องเฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยไอ้อย่างนี้มันมันสร้างมันยังสร้างไม่เสร็จไม่มีใครเป็นเจ้าของเนี่ย เดินมาถึงเจออย่างนี้เอ้ยโอ้ ก้อนหินนี่โหมันแร่นี่มันทองคำนี่ไม่กับเพชรพลอยไม่มีใครบอกเจ้าของไม่มีระบุเลยนี่มันนอกเขตนี่เพราะเขาฉลาดเนี่ยเขาเลยเอา เข้าใจยังเอาเสร็จแล้วเขาก็แบ่งให้ท่านนิดหน่อยท่านก็ดีใจโอ้สรรเสริญต่อ มันก็เพี้ยนกันทั้งประเทศอย่างเงี้ยก็เพราะอย่างนี้ไงเพราะคุณไม่วางหลักถ้าคุณวางหลักให้ถูกนะ เขาก็จะไม่หยิบ เขาจะเข้าใจเขาจะรู้เลยเพราะนี่เอ้ยของทุกอย่างมันเป็นของที่นี่หมด เขาจะมีมารยาทอ่ะมันจะสวยงามมันคนละอย่างเลย ท่านจะเห็นภาพใหม่นะสวยงามมากเลยสง่างามสวยงามเป็นประเพณีอันยอดเยี่ยม นั่นคือประเทศไทยตัวจริงที่ท่านยังไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่เคยเห็นท่านจะได้เห็นเมื่อท่านสร้างเสร็จแล้ว บรรยากาศที่ท่านเห็นทะเลาะกันในรัฐสภาอะไรเงี้ยบอบอเงี้ยท่านจะไม่มี จะพูดกันด้วยอย่างสุภาพอย่างสวยงามสง่างามนะไม่ไม่ไม่เป็นแบบที่เห็นเนี่ย ไม่เลอะเทอะไม่เละเทะแล้วก็ไม่ต้องมาออกนอกถนนเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกันเนี่ยตามที่ แกนนำทั้งหลายทำเนี่ยไม่มีไม่มีภาพนั้นอีกต่อไปแล้วจะไม่มีครับเข้าใจยังประชาชน เพียงให้คุณวางหลักให้มันถูกเพราะนั้นมันสำคัญเป็น priority แรก คือเป็นลำดับแรกที่คนไทยจะต้องทำก่อนเลยคือ ทำให้ถูกหลักวิชากรอย่าไปสนใจหล่อสวยเก่งภาษาอังกฤษเก่งคนรวยคนมั่งคั่งอะไรเงี้ยอย่าไปติดอย่างนั้น ไอ้นั่นหลังจากท่านวางรากฐานให้มันแข็งแกร่งให้มันถูกต้องเรียบร้อยไอ้พวกนั้นนะจึงมาแล้วท่านจึงไปแห่แห่ไม่ติดเขาเอออย่างนั้นอ่ะไอ้อย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นแต่นี่เป็นไทยยัง สร้างประเทศไม่เสร็จยังค้างอยู่ค้างมาเก้าสิบปียังสร้างประชาธิปไตยไม่เสร็จยังค้างอยู่ค้างมาถึงเก้าสิบปีเข้าใจประโยคนี้ผมพูด ชัดเจนเคลียร์แจ่มแจ้งนะว่าแท้จริงเราเป็นประเทศไทยปลอมประเทศปลอมยังสร้างไม่เสร็จเลยยังค้างอยู่ เข้าใจยังและอนุสาวรีย์ที่เขาสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นน่ะเพราะเขารู้เขาสร้างประชาธิปไตยไม่เป็นไงสร้างไม่สำเร็จ ก็เลยหลอกประชาชนถ้าประชาชนไม่รู้เรื่องก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ให้ดูซะเลยว่านี่เรามีประชาธิปไตยแล้วนะสร้างอนุสาวรีย์ให้ดูเฉยเลย <laughs> ยิ่งยิ่งเป็นเหมือนโจรกระจอกอะคุณทิ้งหลักฐานมาให้ดูให้ดูว่าเฮ้ย โอ้โหนี่มันมันทิ้งหลักฐานก็เลยว่ามันก็ไม่ดูเรื่องมันมันหลอกประชาชนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยผมไประเบิดทิ้งแน่นอนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินน่ะของหลอกลวงของจันไรแล้วสื่อช่องใดเอามาทำเป็นโลโก้ข้างหลังเนี่ยคุณเป็นลบทิ้งได้เลยนะคุณลบทิ้งเลยนะครับแล้วเอาภาพธง ธงสี่เป็นหลักไปแทนนี่คือมาตรฐานที่แท้จริงของประเทศไทยอันนี้คุณต้องติดธง มาตรฐานนี้คุณทำเป็นบล็อกก็ได้หนาขึ้นมาก็ได้อยากให้มันมีนูนมีตัวตนมีเหมือนอนุสาวรีย์ผมก็ทำขึ้นมาได้ครับในภาพนั้นเป็นแบนๆสองมิติผมก็ทำเป็นสามมิตินะให้สวยงามเท่ไปเลยออกแบบดีไซน์ได้เนี่ยทำได้ครับช่างต่างๆทำอย่างนี้ทำไทยบาปแทนหลังจากที่เอาไอ้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยปลอมประชาธิปไตยปลอมนะอนุสาวรีย์เนี่ยแค่ชื่อมันก็ผิดแล้ว แค่ชื่อมันก็จันไรแล้ว ประชาธิปไตยยังไม่เกิดในประเทศไทยไปสร้างอนุสาวรีย์ให้ตายแล้วคุณคิดดูไอ้คนประเภทนี้คุณคุณคุณจะนับถือเชื่อถือมันเหรอ ฮะไอ้คนสร้างอนุสาวรีย์เนี่ย มันหลอกท่านชัดๆท่านยังไม่รู้อีกไม่รู้ตัวเหรอ อนุสาวรีย์ยังไม่ทันที่เกิดมันสร้างให้ตายแล้วมันสร้างอนุสาวรีย์เสร็จเลยแล้วมันจะเกิดไหมล่ะมันก็ไม่ได้เกิดจนทุกวันเนี่ยเออก็จริงของมันนะ <laughs> อันที่สอง ไปดูใกล้ๆอ้าวนี่มันอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมไม่ตั้งชื่ออนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญก็มีคนก็ไปบอกให้ตั้งเงี้ย ก็ไปจับไอ้คนนั้นซะเนี่ยเนี่ยที่ในประเทศไทยมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะผิดกันนี่คือประเทศไทยตัวปลอมไงเออเข้าใจยัง แล้วรัฐธรรมนูญถ้าคุณจะคิดทำฉบับยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ถ้าคุณฉบับยี่สิบเอ็ด คุณก็เตรียมตายเลยเพราะมันมีอนุสาวรีย์สร้างไว้ให้แล้วไงมันคือจริงๆแท้จริงคืออนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญนั่นเองถ้าคุณสร้างฉบับยี่สิบเอ็ดมันก็ตาย อ้าวแล้วทำไมอ่ะประเทศมันต้องมีรัฐธรรมนูญนี่ใช่แต่รัฐธรรมนูญเขามีสองแบบไงแบบที่ถูกกับแบบที่ผิดคุณสร้างผิดมาตลอดเก้าสิบปีคุณสร้างรัฐธรรมนูญประเภทที่ผิดมาถึงเก้าสิบปีเข้าใจไหมเข้าใจหรือยังชัดเจนแจ่มแจ้งเคลียร์ไหม คุณสร้างอนุสาวรีย์ไอ้คุณสร้างรัฐธรรมนูญที่ผิดประเภทประเภทถูกทำไมไม่ใช้ นี่แหละปัญหาคือตรงนี้ ขอให้รู้ทั้งบ้านทั้งเมืองด้วยรัฐธรรมนูญมีสองแบบนะครับแบบที่ถูกกับแบบที่ผิดคุณสร้างแบบที่ผิด แล้วแบบถูกเป็นยังไง ขอเชิญเข้าดูในคลิปต่างๆที่ผมอธิบายแล้วท่านจะเข้าใจแจ่มแจ้งเคลียร์เลยแล้วท่านจะเสียใจหลั่งน้ำตา โอ้ยทำไมเขาหลอกเราขนาดนี้ทำไมเขาหลอกเราขนาดนี้ทำไม คุณทำกับประเทศไทยได้ยังไงอย่างนี้คุณทำกับคนไทยได้ยังไงนี่มันหลอก ทำไมคุณไม่รู้เรื่องคุณก็บอกที่ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจคุณไม่รู้ประชาธิปไตยคุณทำไม่เป็นคุณก็บอกสิมันหลอกกันทำไมเนี่ยเนี่ยท่านจะ ท่านจะลำพึงลำพันในตัวเองว่าทำไมมันทำอย่างนี้วะ นั่นแหละครับท่านเริ่มจะเริ่มจะออกจากคนไทยตัวปลอมแล้วจะเริ่มมาเป็นคนไทยจริงๆนั่นคือท่านจะได้คุณสมบัติของโสดาบันธิปไตยนั่นเองเพราะคุณสมบัติของโสดาบันนี่คือหนึ่ง มีสามคุณสมบัติหนึ่งเป็นผู้ตื่นรู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราถ้ามาเทียบทางการปกครองก็รู้ว่าอ้าวประเทศไทยไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงเป็นประชาธิปไตยปลอมประชาธิปไตยที่เราใช้ก็เป็นประชาธิปไตยปลอมว้าวแล้วตัวเราอ่ะตัวเราก็เป็นคนไทยตัวปลอมเพราะเราไปเต้นตาม คือมันปลอมสี่ปลอมนั่นแหละ ประชาธิปไตยปลอมทำให้เกิดอะไร ทำให้เกิดการเมืองปลอม แล้วคนไทยไปถือไปเล่นการเมืองทำไงก็เป็นคนไทยปลอมแล้วทั้งสามอันเนี้ยสามปลอมทำให้เป็นประเทศไทยปลอมอันที่สี่ก็เลยเป็นประเทศไทยปลอมสี่ปลอมนี่แหละท่านเป็นอยู่ มามันมามาอันเนื่องมาจากสาเหตุของ รัฐธรรมนูญปลอมนะท่านใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภทนี่แหละ พอสร้างรัฐธรรมนูญผิดไงแล้วถ้าคุณใช้รัฐธรรมนูญถูกนะ ประเทศไทยเป็นประเทศไทยที่แท้จริง นี่แหละถ้าคุณรู้คุณรู้สำนึกสำนึกลำพึงลำพันนะคุณจะคุณจะเริ่มเป็นคุณได้คุณสมบัติที่หนึ่งแล้ว คุณสมบัติที่หนึ่งของการเป็นโสดาบันธิปไตย ส่วนคุณสมบัติที่สองก็คือ ต้องไม่ลังเลสงสัยในคำอธิบายของผมเนี่ยเหมือนไม่ลังเลสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย นะส่วนผมนี่ มาให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการปกครองท่านก็ต้องไม่ไม่ลังเลสงสัยเพราะผมผมเป็นโสดาบันธิปไตยนะครับไม่ใช่อนุบาลธิปไตยที่พวกท่านเป็นกันนะ ทั้งประชาชนที่ถูกปกครองทั้งพรรคการเมืองที่มาปกครองเป็นอนุบาลธิปไตยทั้งคู่ถ้าพรรครู้เรื่องใช้อำนาจธิปไตยเป็นท่านจะต้อง ท่านต้องรีบแสดงตัวแสดงตนเลยโอ้ยผมใช้เป็นแล้วนะพรรคพรรคการเมืองนะ พรรคการเมืองที่คิดว่าตัวเอง ตัวเองรู้เรื่องการใช้อำนาจธิปไตยเป็นนะท่านต้องท่านมาบอกเลยท่านต้องบอกแจ้งเลยนะ ผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้วอ๋อ ประชาชนจะมีอำนาจสามดุลก็จะต้องผมจะมาอาสาเอาสามดุลของประชาชนไปใช้เป็นรัฐบาลสามดุลเอออย่างเงี้ยถ้าท่านพูดอย่างเงี้ยท่านใช้อำนาจธิปไตยเป็นแล้ว เป็นตัวเป็นตัวพรรคการเมืองที่ใช้อำนาจธิปไตยสามดุลของประชาชนเป็นนะ ท่านใช้อำนาจสามดุลของประชาชนเป็น นั่นแหละคือพรรคการเมืองที่จะมาปกครองนะนั่นแหละประชาชนที่ให้ท่านไปปกครอง ผมที่เปิดรับชื่อไงใครอยากเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล มาที่ที่นี่รับทั้งชายหนึ่งร้อยผู้หญิงหนึ่งร้อยนี่ไงมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีอำนาจสามดุลมาเลยมาเลย ถ้าท่านอยู่เป็นรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลแล้วนะท่านเกิดสำนึกรู้โอ้โหผม สละเลยไม่เป็นเพราะว่าผมเห็นแล้วผมเห็นหน้าทางผมเห็นทิศทางลมแล้วเห็น wind of change แล้วยังไงก็เป็นรัฐบาลที่ อายุสั้นแน่อยู่ไม่นานเพราะประชาชนเกิดตื่นรู้ทั้งประเทศเนี่ยเกิดเป็นประชาเกิดเป็นโสดาบันธิปไตยทั้งประเทศแล้ว เพราะนั้นเป็นรัฐบาลสองดุลก็อยู่ไม่นานเพราะนั้นออกดีกว่ากระโดดมาตอนนี้เลยมาเป็นรัฐบาล ไอ้สามใช้สามดุลเลยอย่างนี้ต่างหากมาช่วยประชาชนที่แท้จริง อ่า มาที่นี่ดีกว่าที่นี่มีเงินให้เยอะแยะมากมายเฉพาะประธานเนี่ยได้หนึ่งพันล้านบาท หนึ่งพันล้านบาทที่ได้ตั้งไว้ให้เลยนะลงไปก็เป็นแปดร้อยล้านหกร้อยล้านสี่ร้อยล้านสองร้อยล้าน ขอเชิญครับที่นี่ นะเห็นภาพแล้วนะเอาละมาเจอคลิปอื่นเป็นตอนไป คลิปนี้สวัสดีครับ